ทำให้เราดูวันนี้จะเตรียมจาก จุกข้าวโพดเหมือนกัน ตัวข้าวโพดเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะใส่ก็ได้แต่เราต้องฝานใช่ไหมคะอ่าบางคนบอกว่าใส่ทั้งทั้งเม็ดสิจะได้หวานจริงๆไม่ใช่ ต้องฝานออก แล้วน้ำเนี่ยที่หวานออกจากตรงซาง นะเราเคยคิดว่าเราจะต้มแล้วอย่างนั้นจะหวานกว่าไม่นะ มันมีเทคนิคเห็นไหมคะนะคะ โอเคนะคะอ่าต้มเลยนะคะ แล้วก็ เราจะผัดนะคะ แต่เราจะเหมือนต้มใช่ไหมอ่าสุขภาพเป็นอย่างนั้นนะคะโอเคใส่เข้าไป เดี๋ยวชิมไหมคะ เราชิมใช่ไหมคะ <laughs> จะได้ใส่น้ำเยอะหน่อยเดี๋ยวไม่พอกินเดี๋ยวไม่พอกินโอเค แน่นอนนะคะต้องเลือกสิ่งที่ดีหวานโอเคใส่ลงไปแล้วนะคะเห็ดนะคะใส่เห็ดลงไปแล้ว อ่าโอเคนะคะแครอท อันนี้เกะกะนะคะเช็ดเราออกก็ได้นะคะอ่าโอเคไม่ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาตรงนี้ บังเห็นไหมเอาไปตรงนี้ ใส่ลงไปได้เลยนะคะบางทีถ้าเป็นเนื้อสัตว์เราต้องทำไมคะทีละอย่างเพราะอะไรเราบอกว่ามันจะ เหม็นคาวมันจะอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นผักไม่มีปัญหานะคะใส่ลงไปได้เลย <coughs> ปรุงแล้วนะคะซีอิ๊วขาว ประมาณสองช้อนโต๊ะได้ไหมรู้สึกจะน้อยช้อนโต๊ะพอนะคะ เอาไปใส่ข้างนอกเพิ่มใช่ไหมคะ อาใส่เกลือให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ อ่านี่นะคะ หอมหรือยังคะ หิวอีกไหมคะหิวอีกไหม <laughs> หิวอีกกินได้ตลอดนะคะไม่มีปัญหา โอเคค่ะใส่ผักลงไปนะคะถ้าเรา อืม ส่วนมากเห็ดก็จะสุกเร็วนะไม่ค่อยยากนะคะเอาแล้วก็ผักเลยนะคะ หอมจังเลยนะ จริงๆที่มันหอมนี่หอมจากน้ำต้ม น้ำซุปกับตัวสำคัญเลยนะคะ อ่าเราก็จะปิดไฟใส่อะไรคะใส่กรอนหรือเปล่าคะ ใส่อะไรคะ ไม่ใช่ใส่ปิดไฟใส่น้ำมันนะคะน้ำมันจำได้ไหมอย่าลืมน้ำมันช่วยในการดูดซึมวิตามินด้วยนะคะลดอะไรคะลดคอเลสเตอรอลก็ทำวิจัยแล้วนะคะต้องใส่ในเวลาที่เหมาะสมไม่ใช่ร้อนๆเพราะฉะนั้นพวกนี้เอาไปทอดไม่ได้ ต้องเอาไว้สมมติถ้าเราทอดทอดปลาก็ทอดน้ำมันปาล์มธรรมดาพอเอาขึ้นมาปั๊บเราเอาน้ำมันสกัดเย็นเนี่ยทา ทาที่ตัวปลานะคะหรือแม้แต่ไข่ที่เราทอดก็ได้ทอดธรรมดาแหละค่ะน้ำมันธรรมดาตามท้องตลาดเรานี้มาคลุกนิดหน่อย นะคะทำให้เกิดประโยชน์กับร่างกายโอเคนะคะ ใส่ลงไปแล้วนะคะกระเทียมเจียว เราก็ใส่จานหรือว่าใส่นี่แหละ มีที่วางไหมคะไปต้องไปโต๊ะใหญ่เลยก็ได้นะคะจะได้ไม่นั่นเสร็จไปหนึ่งอย่างแล้วนะคะ โอเค เราจะทำอันนี้ให้ดูอ่ะเอาน้ำสลัดตามลำดับนะคะ โอเค อันนี้เอาออกก่อนจาน จานนี้เอาไปไว้ตรงนี้ก็ได้นะคะ โอเค น้ำสลัดปกติท่านทำยังไงคะ ไม่เคยทำซื้อกินทุกที <laughs> เอาวันนี้ทำเองได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วสุขภาพด้วยนะคะ กินแล้วก็ไม่อ้วนนะคะ ไม่มีไขมันอะไรมากมายเลยนะคะ โอเคนะ โอเค แล้วเขาทำยังไงนะคะ น้ำสลัดนั้นจะต้องมีอะไรบ้างนะคะอ่ะโอเคนะคะ วันนี้เตรียมขนมปังเดี๋ยวให้ชิมน้ำสลัดด้วย คือจิ้มลงไปแล้วก็ชิมมันจะรสชาติใช้ได้เลยนะคะ อยากให้ชิม เราจะราดที่ผักก็ได้ เดี๋ยวฉันแนะนำนิดนึงนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้ธรรมดา เต้าหู้ขาว ต้องต้องลวกไหมคะ ลวกให้สุกก่อนนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเม็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ โอเค พวกนี้นะคะ แล้วก็จะมาเป็นความมันของมันจะมาจากธรรมชาตินะคะ อันนี้น้ำ น้ำสับปะรดใช้น้ำอื่นได้ไหมคะ น้ำอะไรก็ได้
ผลไม้อะไรก็ได้ที่เราชอบ นอกจาก ถ้าไม่เป็นน้ำก็ผลไม้ที่เราชอบใส่ได้
ใส่ลงไปได้นะคะ ตัวนี้นะ
เปรี้ยวก็ดีค่ะ จะได้ เต้าหู้จะได้
มันจะได้มันได้จับกันแน่นดีนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมะนาวนะคะ แล้วก็เกลือแค่นี้ค่ะ เราปั่นรวมกัน มันก็จะได้น้ำสลัด กินกับผัก กินกับขนมปังก็ได้นะ แต่พวกนี้เก็บไม่ได้นานใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะแยกตัว ไม่ใส่แล้วค่ะ แค่นี้เลยนะคะ แค่นี้ ถ้าต้องการสีเขียว ใส่อะไร อะโวคาโดได้ ใส่ลงไป ถ้าอะโวคาโดต้องใส่อันนี้ด้วยไหม ใส่อันนี้ด้วยนะคะ นิดหน่อยนะคะ อะโวคาโดมันมันมันอยู่แล้วไง เราก็ใส่นิดหน่อยเท่านั้นอันนี้นะคะ ถ้าต้องการสีชมพูล่ะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปนะ เห็นน้ำสลัดสีชมพูสวยเลยใช่ไหมคะ ต้องการสีอะไรอีกคะ สีเหลืองก็ฟักทองใช่ไหมอ่าสตรอเบอรี่ออกสีแดงๆใช่ไหมคะ หรือจะรวมกันเป็นสีเน่าๆก็ได้ แล้วแต่เรานะคะ โอเคนะคะ ใส่ใส่เต้าหู้นะคะ จริงๆเนี่ยใส่อะไรก่อนก็ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่เนาะอ่าเหมือนกันนะคะ ใส่เดี๋ยวปั่นรวมกันนะคะ ต้องเอ่อต้องอบแล้วค่ะ ของสุกแล้วนะคะอ่าใส่ลงไปนะคะ ยังไงต้องลองชิมนะคะ อันนี้นะ จะได้เปลี่ยนใจมาใช้น้ำสลัดสุขภาพดีกว่านะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวจะปั่นให้เอาก็เป็นตั้งไว้ที่ไหนนะคะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวจะลงไปใส่ปั่นจนกระทั่งมันเป็นเนื้อเดียวกันละเอียดเลยนะคะ โอเค เราดูของความเอ่ออะไรนะเขาเรียกอะไรความหนืดของมันความข้นของมันความเหนียวของมันนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ย ได้ไหมเหมือนน้ำสลัดไหมเหมือนเลยนะคะกลิ่นก็เต้าหู้นะคะ <laughs> ในความจริงก็เป็นเช่นนั้น กลิ่นเต้าหู้แต่ว่ามันก็จะถูกกลบด้วยน้ำมะนาวนะคะโอเค อ่าเดี๋ยวลองชิมนะคะ ประมาณสัก วันเดียวเท่านั้น ทำครั้งต่อครั้งทานดีกว่านะคะนะจะดีกว่านะคะ อ่าโอเคได้แล้ว ต่อไปนะคะหูฉลาม นางเอกมาแล้วนะคะแล้วก็พรุ่งนี้จะได้ทานนะคะเอกรอนานแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวมี <laughs> มีเรื่องนะคะรอนานนะคะโอเคนะคะ อ่ามาแล้วนะคะ อ่าน้ำสต๊อกเราต้องไม่ลืมเลยนะคะเดี๋ยวฉันอธิบายนิดนึงในเรื่องของเครื่องปรุงนะคะโอเค ตัวนี้จะเป็นเห็ด เห็ดอะไรคะ หูหนูขาวเดี๋ยวนี้เขาจะมีออกสีเหลืองๆอันนี้อันนี้อันนี้คงจะฟอกนิดหน่อยเนาะอ่าถ้าจะเอาใช้สีเหลืองก็ได้แต่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะก็เอามาต้องต้องเอามาแช่แล้วก็มาหั่นใช่ไหมฮะโอเคตัวนี้ก็จะเป็น ไม่ เห็ดฟางนะคะหั่นเล็กๆนะคะจะมีความหวานก็เนี่ยเห็ดพวกนี้ก็จะใส่ หอมนะคะอ่านี่นะคะเข็มทองจริงๆมีหลายเห็ดเราใส่ได้นะคะนะนั่นแล้วแต่เราอันนี้ก็อะไรคะ สาหร่ายนะคะนะเลือกที่มีไม่ค่อยมีทรายนะคะมาทำหน่อยนะคะอันนี้นะแล้วก็เอ่อเป็น ขิงกับ รากผักชีให้เกิดความหอมนะคะไปแล้วใช่ไหมคะกล้องโอเค โอเคนะคะแล้วก็มี ซีอิ๊ว ซีอิ๊วดำนะคะ คุณต้อมหันทางไหนกันเนี่ย ดูไหม เอามืออีกข้างหนึ่งนะคะ อ่าโอเคแหมจะต้องเอากับกล้องหรือกับคนกันเนี่ยนะ <laughs> โอเค ช่วยหน่อยเป็นของใหม่ของเราแล้วก็มีซีอิ๊วนะคะ นะซีอิ๊วแล้วก็มีเกลือ นะคะเกลือ
เค็มไหมครับเกลือ
แล้วแต่คนด้วยนะคะ แล้วแต่คนนะคะ แล้วก็อะไรคะนี่ไงมาแล้วน้ำมันน่าน้ำมันยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่นะคะ แล้วก็มีแป้งใช้แป้งข้าวโพดที่บอกว่ามันจะอะไรคะจะไม่ค่อยคืนตัวใช้ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราค่อยใส่นะเสร็จแล้วเราก็จะใช้การต้มอ่ะเอาเลยนะคะ อ่าใส่น้ำสต๊อก เดี๋ยวเราจะชิมใช่ไหมคะ ลูกเยอะต้องใส่น้ำเยอะหน่อย
น้ำสต๊อกทำจากอะไร
<laughs> เดี๋ยวไม่พอ
น้ำน้ำสต๊อกทำจากอะไร
น้ำสต๊อกทำจากอันนี้เลยนะคะ ข้าวโพด
ใส่ทั้งเปลือก
จุกข้าวโพด เห็นไหมคะที่เรานั่นนะ
เปลือก
แล้วก็ค่ะ ตัวนี้ค่ะที่เป็นจุกที่
เปลือกออกไม่ต้องเอาเปลือกออก
เปลือกตรงส่วนไหนคะ
ต้มไหม
อ๋อเนี่ยต้มทั้งอย่างนี้
เปลือก
เนี่ยต้มทั้งอย่างนี้เลย อันนี้ก็ข้าวโพดก็ต้องตัดเม็ดออก
ที่ร้อนๆก็เอามาผัด
เอาแต่ซังเอาแต่ตัวซังมา
ทั้งทั้งตัวจุกด้วย
เนื้อไม่ต้องเอาแต่ซังมาฝานเสร็จแล้ว
อ๋อที่เป็นเนื้อเมื่อเช้าเนี่ยเอามาทำโจ๊กแล้วค่ะ เป็นเม็ดเม็ดมาทำโจ๊ก
อ่า แล้วก็เอาตัวตัวที่เป็นซางมาต้ม
ซางต้ม
นะคะ
กินมันเมื่อเช้ายังไม่ได้เลยนะ
โอเค อ่า เราใส่อันนี้ก่อนไหมหรือยังไงที่หลังค่ะ
ใส่ขิงนะคะ
ใส่ขิง
ผักชี
เห็ด
ใส่เห็ดหอม
ตัวนี้ถ้าเราเป็นคนที่ติดผงชูรสนะคะ เราใช้ตัวนี้เห็ดฟางแทนผงชูรสได้ดีนะคะ
ฟาง
ใส่แทนผงชูรสลงไปเลย
ฟาง
โทรที่นี่
ฟาง
เขาจะส่ง อันนี้ไปให้
เห็นไหมเข็มทอง
ซีอิ๊วขาว
เข็มขาวเข็มทอง
เราก็สั่งที่นี่ โทรสั่ง
เข็มทอง
สั่งอะไรเขาก็จะส่งของกองไปให้
รอสักพักนะคะแล้วก็จะ
โอเคค่ะ
ใส่
ซีอิ๊วดำเอออ่าได้
ใส่ใส่รวมกันไปเลย ซีอิ๊วดำ
ลองดู ล้างไม่เคยล้าง
ประมาณไหม ออกสีดำๆนิดหนึ่งก็พอนะคะ อ่าอันนี้ไหมคะอ่าโอเคนะคะ
สาหร่าย
สาหร่าย
มันมันกลายเป็นมันสีเขียว
ใช่ค่ะเอามาฉีกค่ะใช่
ใส่ซีอิ๊วหน่อย ใส่ซีอิ๊ว
เหลือไหม
อะไรอะไร
อ๋อ ปกติใช่อันนั้นนะคะ
เดี๋ยวเรารอให้เดือดสักพัก เราก็จะใส่แป้ง เดี๋ยวเราผสมแป้ง
อ่าผสมแป้ง แน่นอนแล้วก็กินได้แล้ว <laughs> เราก็จะรอเวลาไหนด้วยกัน
สงสัยจังเลยค่ะทำไมไม่เห็นมีพริกไทยเลย
เราไม่ใส่พริกไทยค่ะเพราะว่าพริกไทยจะเป็นตัวกระตุ้นทำให้เราอยากอาหารมากด้วยเพราะฉะนั้นก็กินเก่งอยู่แล้วนะคะจะไม่ แต่ไม่ใส่แล้วไม่ใช่จริงๆมันกระตุ้นกระเพาะเราด้วยระคายเคืองด้วยพยายามจะลดสิ่งที่ที่กระตุ้นเรานะคะค่ะ นะค่ะ ใช่ไหมแม่ครัวเหตุผลเดียวกันไหม ลดต้นทุนด้วยมั้ง พูดดังๆ ใช่ไหมเดี๋ยวทำอ๋อ
ที่เยาวราช
เนื้อเล็กๆด้วยนะอืม อ่าเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วตอนนี้เราก็จะใส่แป้งข้าวโพดลงไปให้มันมีความข้นแล้วดูซิว่าจะเทียบกับของจริงได้เปล่านะ นะ <laughs> มาเป็นกองแล้วใช่ไหมโอเค
ไม่ได้ชิมเลย
โอ้โหวันนี้ข้นเลยเนาะ โอเคค่ะพอไหมคะ คุณคุณพิสมัยจะบอกว่าวิธีทำเนี่ยเราอย่าใช้ไฟแรงพวกนี้นะคะค่อยๆไฟอ่อนๆแล้วมันจะเป็นอะไรเคล็ดลับทำให้อาหารเนี่ยอร่อยเปิดไฟแรงใส่ลงไปเนี่ยสมมติรสชาติจะไม่ค่อยดีก็ไฟอ่อนๆแล้วค่อยๆเคี่ยวไปเคี่ยวไปนะคะเทคนิคอย่างนี้ใช่ไหมคะอ่า จะทำแบบนั้น
ปิดไฟแล้วนะคะ
อ่าปิดไฟใส่อะไรคะ ใส่ก่อนนะคะน้ำมันเราไม่ใส่ <laughs> น้ำมันเราไม่ใส่แล้วนะคะใส่กรอนแทนนะคะ โอเคนะคะใส่ลงไปแล้วก็จะแววสวยเลยนะคะ เออน่าทานมากเลยนะคะโอ้โหวันนี้ เหมือนไหมคะหน้าตาคล้ายๆเดี๋ยวลองชิมดูนะคะ อ่าใส่
ต้นหอมผักชี
นะคะ อือหือ ยกไปอย่างเร็วไวเลยนะคะ <laughs> เดินน้ำลายกันไหลเรื่อยเลย มีคำถามไหมคะบางคนถามเกี่ยวกับเรื่องของไก่ย่างใช่ไหม โอ้เนี่ยแม่ครัวตอบนิดนึงก็ได้
ไก่ย่าง
ทำเช่นไร
ทำจากฟองเต้าหู้สดค่ะ
โอ้ทำยังไงคะ
ฟองเต้าหู้สดมันจะเป็นมาเป็นแพ็คๆกันนะคะต้องเอามา สไลด์ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็มีกระเทียม มีหมักค่ะมีกระเทียมรากผักชี ปั่นรวมกันแล้วก็ใส่ขมิ้นใส่ซีอิ๊วขาวใส่เกลือแล้วก็ไข่ขาวเสร็จแล้วก็เอาเต้าหู้ที่เราสไลด์นะคะฟองเต้าหู้เอาไปทุบๆเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ถาดนึ่ง นึ่งอีกรอบแล้วก็หั่นเป็นชิ้น ถ้าจะให้มีมันหน่อยก็เอามาหน้ากระทะเทฟลอนอะไรอย่างเงี้ยให้มันแห้งๆอีกรอบ
เออตอนแรก
นึ่งแล้วก็มาหน้า
ไข่ซะอีก
ใส่ไข่ขาวค่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้ใส่แป้งถ้าไม่มีไข่ขาวก็ใส่แป้งข้าวโพดลงไปนิดหน่อยเพื่อจะได้เหนียว
ทำไมไม่ใส่ไข่แดงไปด้วยคะ
ไข่แดงมันไม่ใส่
ฮะ
ไข่แดงนี่เราก็ไม่ไม่ไม่ทาน
ไม่ทาน
เพราะว่าตัวคอเลสเตอรอลอะไรเราก็จะลดลงนะคะ ถูกต้อง
ไข่แดง
เอาไข่แดงด้วยเลยเขาถาม ไม่น่าตัวใหญ่ขนาดนี้ มีหน้าอ๋อเพิ่งรู้ความจริงว่าไข่แดงหายไปไหนอยู่ที่นี่ โอเคนะคะ
กลัวคนอื่นอ้วนทาน
ตกลงก็ไม่ต้องทำซื้อกินดีกว่าฟังแล้วไม่รู้แล้วอะไรเป็นอะไรนะคะโอเคนะคะดูไว้ดูไว้ พอจำได้นะคะ
ไม่ใส่ค่ะ
ต้มเฉยๆแล้วถ้าจะเก็บต้มเยอะแล้วเก็บเข้าไปเย็น
ใส่ได้หนึ่งวันจะสดกว่าเก็บค้างคืนจะไม่อร่อย
เต้าหู้สดเป็นยังไงนะคะ ต้องเป็นเต้าฟองเต้าหู้ใช่ไหมคะคุณยาย แห้งๆเอามาแช่ อ๋อเป็นแบบแห้งละค่ะ ที่เขาตักขึ้นมาไงอ่าตักขึ้นมาจากแล้วก็ต้ม มันถั่วเหลืองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ข้าวสด อ่าโอเคค่ะเดี๋ยวท่านไปห้องไหนคะสุภาพสตรีส่วนใหญ่อยู่ตรงนี้ ห้องเบอร์สองอ๋อเบอร์อ๋อใช่แล้วลืมได้ไงชิมบ่อยมากเสร็จแล้วไปห้องเบอร์สองนะคะอย่าลืมนะไปยางยืดนะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
แม่กลัวไม่ได้ชิม
ไปไหน
จะให้เรา
ชิมใส่
น้ำมะนาว น้ำสับปะรด
สับปะรดต้องทำไง ต้องเอาไปต้ม ซื้อมาแบบเป็นกระป๋องก็ได้ มันจะมีหลายแบบแบบ อร่อยแล้วก็แบบเปรี้ยวแบบธรรมชาติมันมีหลายแบบแต่นี่เราใช้แบบธรรมชาติจริงๆแบบไม่ได้ปรุงรส
นี่อยากได้น้ำ ได้
สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ห้องประชุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เลยใช่ไหม พวกซอย
สวัสดีค่ะผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่าน ขอเรียนเชิญทุกท่านที่ห้องประชุมค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนนี้สนใจเรื่อง <laughs> เรื่องรถมากกว่า